สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับรายการที่จะทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับและวันนี้รายการของเราก็มีคำถามดีๆที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมด้วยรวมทั้งคำตอบดีๆจากผู้ที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการและตอบคำถามครับนั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดแพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีคำถามจากนักธุรกิจครับเป็นคำถามที่เขาคงอยากรู้ว่าเขาจะดูแลคนกลุ่มไหนและจะสร้างทีมยังไงต่อครับเขาบอก downline ของเขาเนี่ยมี2กลุ่ม กลุ่มที่1เนี่ยเป็นกลุ่มที่มียอดธุรกิจที่ไม่หวือหวาแต่สม่ำเสมอทุกเดือนเลยเพิ่มหรือลดเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแค่ 1-2% เท่านั้นเรียกว่ายอดเนี่ยสม่ำเสมอมาตลอดแต่ไม่หวือหวานะครับกลุ่มที่2เนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่มวูบวูบวาบวาบครับคุณหมอบางเดือนยอดมาหลายหมื่นพอสักพักหนึ่งยอดเหลืออยู่ไม่กี่พันเนี่ยสองกลุ่มนี้นะครับเขาก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเขาจะต้องสร้างทีมเนี่ยแนวทางในการพัฒนา downline ทั้ง2กลุ่มนี้เนี่ยให้เติบโตเนี่ยเขาควรจะเลือกพัฒนากลุ่มไหนหรือจะมีวิธีการแก้ไขจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องของทีมงานยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นใจหมอนะคะ หมอว่าเขามีศักยภาพทั้งสองกลุ่มนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่เขาขาดแรงกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจและความเชื่อว่าเขาทำอะไรให้ดีกว่านี้ได้
ครับ
นะคะ เพราะว่าทั้งสองกลุ่มทำงานเป็นค่ะอาจารย์เอก
ครับ
นะคะ กลุ่มแรกเนี่ยทำงานเป็นกระจายสินค้าได้ แต่ไม่มีแนวคิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถสร้างคนและทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นมาได้มากๆ
ครับ
ขาดตัวกระตุ้นตรงนี้
อืม
ขาดจุดสนใจ ขาดจุดเร้า ขาดความมั่นใจและขาดความมุ่งมั่น
ครับ
ก็เลยทำงานสม่ำเสมอ แต่คงเป็นคนนิสัยดีน่ารัก
ครับ
จึงมียอดสม่ำเสมอได้ มีผู้บริโภคตอบรับอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา กลุ่มที่2 บางเดือนทำได้หลายหมื่น บางเดือนไม่ทำ
ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเผื่อเขาทำจริงๆเขาทำได้ เพียงแต่ว่าบางเดือนเขาอาจจะรู้สึกว่า
ครับ
เอองั้นๆ ชาๆ เฉยๆ ชาๆ ไป งานนี้คงเป็นแค่ ถ้าเราขยันมากเดือนนี้เราก็ได้มาก ถ้าเราขยันน้อยเดือนนี้ก็ได้น้อย เดือนนี้เรายุ่งหน่อยเราก็ไม่ทำเขาไม่เข้าใจค่ะว่างานของเราเนี่ยถ้าเกิดสร้างเครือข่ายอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะสร้างคุณประโยชน์และคุณค่าทางรายได้ที่มหาศาลอย่างไรบ้าง
ครับ
นะคะเขาขาดตรงนี้มากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้ถามนะคุณผู้ถามเนี่ยนะคะ ต้องเป็นคนไปจุดไฟอะค่ะ
ครับ
นะคะ จุดแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้น
ครับเหมือนกับคนกลุ่มแรกเนี่ยถ้าเขามีแรงกระตุ้นจากความที่ผลงานเขาอยู่นิ่งแบบนี้มาตลอดเนี่ยเขาอาจจะค่อยๆขยับสูงขึ้นได้ถ้าเขารู้ว่าถ้าเขาขยันกว่านี้ถ้าเขาทุ่มเทกว่านี้หรือเขามีแนวทางที่ดีกว่านี้โอกาสเติบโตข้างหน้ามันยังมี่
ใช
ครับ
พี่ว่าท่านผู้ชมท่านอื่นนะคะ ถ้าบอกเขาเป็นผู้นำเนี่ยเขาฟังคำถามเนี่ยเขายิ้มเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามันดีกว่าถามว่า ทำยังไงดีคะ downline หนูหายไปหมดเลยไม่รู้อยู่ไหน อย่างนี้น่ากลัวกว่าไหมอะใช่ไหมคะ
อ่า ครับครับ
อันนี้เนี่ยคือเขาเนี่ยมีทั้งสองอย่างเลยนะ
ครับ
ทำงานสม่ำเสมอไม่หวือหวากับหวือหวาเป็นพักๆหายเป็นพักๆแต่ว่ากลับมาหวือหวาใหม่ได้นะคะ
ครับ
คนพวกนี้ขาดความเข้าใจว่าถ้าทำงานอย่างต่อเนื่องและทำงานอย่างเข้มข้น แล้วถ้าเปิดสร้างคนหรือสร้างทีมงานเป็นเนี่ยเครือข่ายที่เกิดขึ้นอย่างสวยงามเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับมานะคะ
ครับ ครับ
คนที่ทำงานสม่ำเสมอเนี่ยพี่เดานะว่าคงจะแนะนำสินค้าเก่ง
ครับ
แต่ไม่สร้างทีมงานไง
ครับ
ความไม่หวือหวาทำให้ไม่สร้างทีมงาน ไม่สร้างตัวตนของคนที่เดินตามมาเป็น downline ได้
ครับ
เขาอาจจะเกิดจากเปิดใจคนให้ทำธุรกิจไม่เป็น
อืม
ขาดแรงบันดาลใจและความเชื่อว่าตัวเองเติบโตกว่านี้ได้
ครับ ครับ
ขาดแรงบันดาลใจและความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยสามารถเป็นผู้นำคนอื่นได้
ครับ
ไม่รู้วิธีการทำให้คนเนี่ยอยากเดินตามมาซึ่งสิ่งเหล่านี้เราอาจจะเริ่มต้นที่การสร้างบรรยากาศ
ครับ
สร้างความเชื่อมั่น และสอนวิธีการให้เขาเนี่ยไปชวนคนเป็น
ครับ
ส่วนพวกที่หวือหวาเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีชม
ครับ
นะคะว่าจริงๆเนี่ยโอ้โหบางเดือนทำได้ตั้งหลายหมื่น พี่อยากถามจริงๆทำได้ยังไงตั้งหลายหมื่น แสดงว่าน้องเก่งมากเลยนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะขาดความสม่ำเสมอ
ครับ
คนที่ซื้อสินค้าใช้ไปเนี่ยไหนลองเอามาดูซิ
ครับ
มีใครบ้างที่พอจะทำงานได้ มีใครบ้างที่เขาอยากมีรายได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันไหม เรามาสร้างบรรยากาศไหม พี่ว่าถ้าน้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะน้องชนะการแข่งขันนี่นั่นโน่นใน Giffarine ไปเที่ยวได้แน่นอน อย่างเมื่อวานที่เราสัมภาษณ์กันใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีคนมาบอกเขาว่าเขาสามารถแข่งขันได้นะ ผลงานขนาดนี้ไปเที่ยวก็ได้
ครับ
ไปเที่ยวฮ่องกงได้ ไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ แถมยังพาคนไปได้ด้วย
ครับ
นี่ก็เป็นตัวจุดประกายเขาขึ้นมา
ครับ
เออเหรอ
จากเดิมไม่เคยคิด
จากเดิมไม่เคยคิดทำมั่งไม่ทำมั่งก็กลายเป็นมาทำอย่างจริงจังได้
ครับดังนั้นวิธีการสร้างแรงกระตุ้นเนี่ย upline มีผลมากนะฮะมีเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับ
ใช่ค่ะ
upline คนนั้นเนี่ย
บุคลิก
อ่าครับ
และวินัยของ upline คนนั้นนะคะ
ครับ
ถ้า upline เนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วเนี่ยทำงานแข่งขัน บุคลิกดี มีไฟ มีพลังนะคะ คนเนี่ยก็จะเชื่อและก็เดินตามมา
ครับวันนี้คนเป็น upline นะครับก็พยายามพัฒนาบุคลิกของตัวเองอย่างหนึ่งจะสามารถสร้างแรงกระตุ้นได้ดีเขาบอกคนเราพออยู่ใกล้คนที่คึกคักกระฉับกระเฉงเนี่ยเหมือนเราจะติดเชื้อความคึกคักไปกับเขาด้วยใช่ไหมคุณหมอ
ก็ต้องย้อนถามกลับนะคะว่าเมื่อกี้บอกใช่ไหม
ฮะ ครับ
มี downline สองพวก พวกแรกสม่ำเสมอแต่ไม่หวือหวา
ครับ
พวกที่สอง
วูบวูบวับวาบเดี๋ยวเยอะบ้างแล้วก็เดี๋ยวหล่นบ้าง
วู่วาบ มาถามกลับบ้างว่าคุณที่ถามอ่ะอยู่ในกลุ่มไหน1หรือ 2
อืม ครับ
ถ้ายังอยู่ใน1หรือ2ก็จะไม่สามารถทำให้2คนนี้เปลี่ยนแปลงได้นะคะ
ครับ
คุณต้องอยู่ในกลุ่มที่3คือคนที่มีพลังในตัวเองตลอดเวลา มีความคึกคักและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้
ครับวิธีการทำให้เรากระตุ้นทีมงานได้ดีคุณหมอมีเทคนิคที่เป็นตัวช่วยหรือตัวเสริมอย่างอื่นไหมครับ
ง่ายที่สุดคนเราจะใช้คำว่าเป้าหมาย
อ่า
จริงไหมคะ
ครับ
ใน Giffarine มีเป้าหมายตั้งแต่ต้นกลางสูงให้หมดเลย
ครับ
นะคะ วันนี้ไปบอกคนเริ่มต้นทำงานว่าคุณจะมีรายได้เดือนละล้านไม่มีใครฟังหรอก
อืม
เดือนแรกเพิ่งได้300บาทเองจริงเปล่านะคะแต่ถ้าบอกว่า
ครับครับ
คุณสามารถขึ้น Gold Star ได้นะ คุณจะมีเงินมีส่วนลดคืน
ครับ
และคุณมีสิทธิ์ไปท่องเที่ยวฮ่องกงได้ สิงคโปร์ได้ คนที่เขามาทำงานกับคุณเหมือนกับคุณเนี่ยพร้อมๆกับคุณเนี่ยเขาก็แข่งไปเที่ยวกันละ คุณก็แข่งได้เหมือนกัน
ครับ
คุณมีเพื่อน 3-4 คนอยากไปด้วยกันไหมล่ะถ้ามีสัก
ครับ
3-4 คนอยากไปด้วยกัน รับรองได้ไปด้วยกันทั้งทีมไอ้แบบนี้คือเป้าหมายใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ตัวคุณที่ถามก็ต้องมีเป้าหมายเหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะมีเป้าหมายขึ้นพาราไดซ์คุณก็ต้องรู้ว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอามาปรับนิดนึงเขาก็กลายเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากกว่านี้ได้
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็คงได้รับเทคนิคดีๆจากคุณหมอไปแล้วนะครับเป้าหมายจะเป็นจุดสำคัญครับในการที่จะเพิ่มพลังทีมได้อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับผมและคุณหมอต้อยต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ